สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำวิดีโอ What in my work bag นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่เราหิ้วไปทำงานทุกวันนะคะ ก็จะเป็นของ Beyond the Vines รุ่น Carnival นะ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่หมุนได้ 2 ด้านนะ คือใช้ด้านนอก แล้วก็สลับออกมาด้านในใช้ได้ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้สีชมพูนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราหิ้วอะไรไปทำงานกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้ของ Tower 28 นะ ในนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำงานนะ ก็จะมีเครื่องคิดเลข มีทิชชู่ มีhand sanitizer นะ แล้วก็มี hand cream แล้วก็มีพวกคัตเตอร์ มีกาแฟต่างๆนะที่เราแบบใช้ แล้วก็มียาสีฟัน แปรงสีฟันนะของ Curaprox แล้วก็มีอันนี้ก็เป็นช้อนพลาสเตอร์ แล้วก็มีน้ำยาบ้วนปากของญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทำงานเนาะ ต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้เป็นของ Miffy Le Sport Sac นะ ในนี้ก็จะเป็นพวกยาต่างๆที่เราใช้นะ ก็ในนี้ก็จะมีพวกยาหยอดตานะ เพราะว่าเป็นคนที่ตาแห้งมาก แล้วก็จะมีเนี่ยยาหยอดตาอีกแบบใช้วันเดียวนะ แล้วก็มีพลาสเตอร์ มีListerine สเปรย์แล้วก็มีอันนี้เป็นแบบว่าไม้จิ้มฟันเนาะของ Colourpop ซึ่งจะมากับอันนี้เนาะแล้วก็เสียบใช้ด้วยกัน แล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงของ Colourpop เหมือนกัน แล้วก็เป็นพลาสเตอร์ของญี่ปุ่นนะฮะ มียาแก้ไข้แก้หวัดของญี่ปุ่น แล้วก็มียาดมของฉุย ต่อไปนะคะ ก็ตอนนี้มีน้องหมามาแจม ต่อไปในกระเป๋าก็จะเป็นนี่ค่ะกระเป๋า reuse bag ของ Baggu นะ ใช้เผื่อเวลาไปช้อปปิ้งนะ ตอนนี้ก็งดใช้พลาสติก bag ต่อมาเป็นกระเป๋าอันนี้นะคะของBeyond the Vines เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Puffy Bag ในนี้เราก็จะเก็บพวกของอื่นๆสำคัญ เช่น ในนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีช่อง แล้วก็จะมี pocket ด้านหลัง อันนี้เราก็ใส่การ์ดเคสนะ พวกใบขับขี่ แล้วก็บัตรเดบิต ตรงนี้ก็จะเป็นลิปสติก ใส่ลิปสติก ใส่กระจก ใส่ลิปต่างๆเอาไว้เนาะ Puffy Bag แล้วก็มีลิปบาล์มของ Sumi Haze Beauty อันนี้ Puffy Bag ต่อไปนะคะก็จะเป็นแว่นตาของจินนะ อันนี้เป็นรุ่น Elsa เป็นแว่นทำงาน ต่อมาก็จะมีอันนี้เป็นโซดาของเกาหลีเนาะ เป็นรสแตงโม แล้วก็จะมีอันนี้เป็น pill box นะของ Sephora ก็จะใส่พวกยาประจำที่เราใช้อยู่นะ พวกยาไซนัส ยาแก้ปวดท้องอะไรต่างๆ ต่อมาก็จะมีขวดน้ำนะของ Lululemon แล้วก็เอาสติกเกอร์ของ Beyond the Vines ที่เขาให้มาเวลาเราซื้อกระเป๋าเนาะมาติดไว้น่ารักดี ต่อมาก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ของ Dettol นะ แล้วก็มี lip oil ของ Clarins มีหวีของ Coco Eve มียางรัดผม แล้วก็มีลิปสติกนะ ข้างล่างก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้น่ารักมากเลย แล้วก็จะตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ห้อย D-ring แบบนี้นะ เราก็จะใส่กุญแจรถไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีpocket ตรงนี้ด้วยนะ Beyond the Vines pocket อันนี้เราก็จะใส่ book นะ เอาไว้อ่านหนังสือนะ แล้วก็นี้ก็มีหมากฝรั่งนิดหน่อย แล้วนี่ก็คือ What's in my bag นะคะของนะรุ่น Carnival Bag